สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกับครูชิน่าอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูชิน่าจะมาเล่านิทานเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะนิทานมีชื่อเรื่องว่าพระราชาในนิทานเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ พระราชาในนิทาน พระราชาในนิทาน เด็กๆและแม่ชีน้อยคุยกันค่อยๆไปตามประสา ถึงเรื่องหนังสือที่อ่าน นิทานเล่าขานโบราณนานมา พระราชาในนิทานในวันทรงงานทรงดูหรูหรา มงกุฎเหนือเกล้าวาววับประกายแสงขับสวยงามสง่า แต่พระราชาของเราทรงงานค่ำเช้าแสนธรรมดา หมวกสานเหนือเกล้าเรียบง่ายเพียงบังแดดได้ไม่หรูไม่หรา พระราชาในนิทานมีบริพารห้อมล้อมซ้ายขวา ไปไหนก็สุขสบายทุกที่ที่ไปไม่หนักไม่หนา แต่พระราชาของเราบ่ายเย็นค่ำเช้าทรงงานเหนื่อยล้า กันดารออกตกเหนือใต้ ทะเสด็จไปเพื่อไทยประชา พระราชาในนิทานทรงนั่งสั่งการบัลลังก์ล้ำค่า เครื่องทรงพระองค์อร่าม สวยสดงดงามปราสาทเสียดฟ้า แต่พระราชาของเรา บัลลังก์นั้นเล่าพื้นดินพื้นหญ้า เครื่องทรงพระองค์เรียบง่ายพระบาทก้าวไปดอยดงพงป่า พระราชาในนิทานดุจอยู่สวรรค์วิมานชั้นฟ้า ทุกอย่างวิเศษวิโส อยู่วังอาโอใหญ่โตงามตา แต่พระราชาของเราอยู่ป่าอยู่เขา อยู่ทั่วทิศาเป็นเทวดาเดินดินไม่เหมือนได้ยินนิทานอ่านมา พระราชาของเรานี้สอนให้ทำดีซื่อสัตย์รักษา สอนให้พอเพียงเลี้ยงตัวแยกดีแยกชั่วรู้ตัวปัญญาทรงสอนนิกรชาวไทยเจ็ดสิบปีได้ไม่เหนื่อยไม่ล้า และแล้วถึงวันท่านพัก สารส่งตรงจากสวรรค์ชั้นฟ้า เสด็จสู่สวรรคาลัยลูกไทยหลานไทยฝันหายทั่วล่า ร่ำไห้อาลัยระงม เงยหน้าแหงนชมพระองค์บนฟ้า ขอส่งเสียงสุดพลังให้ก้องให้ดังถึงพระราชา ลูกรักพระองค์ยิ่งแล้ว โอร่มโพแก้วร่มใจของข้า เจ็ดสิบล้านความดี อนุสาวรีย์มีชีวิต ถวายพ่อ ตั้งใจมั่นเจ็ดสิบปี เจ็ดล้านความดี เพื่อพระราชา ขอเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชีวี ที่ดีแกร่งกล้า เด็กๆกล่าวเสียงดังก้อง สาธุแซ่ซ้องถึงสวรรค์ชั้นฟ้า จากดินด้วยใจซาบซึ้ง ปวงข้าคิดถึงองค์พระราชา พวกเรา รักพระราชาตลอดไป ขอพระองค์ทรงอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า อย่างมีความสุขเถิด สวัสดีค่ะ เด็กๆจบไปแล้วนะคะ พระราชาในนิทาน หวังว่าเด็กๆ คงจะรักพระราชาของเราตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้แต่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เรื่อง ตุ้บป่อง ภาพ พัทรวินรัศมีแพทย์ ผู้แปล รพินทร์ ณ ถลาง ขอบพระคุณ